ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็ให้มาชมในงานติดตั้งของรถ ford 4 ประตูนะครับ ติดตั้งเป็นในรูปแบบของตู้ไฟเบอร์กลาส เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ไม่ต้องขยับเบาะนะครับ ก็สามารถที่จะฟังแบบในรูปแบบที่ฟังดังแล้วก็ฟังสนุกนอกรถได้ แล้วก็ฟังไพเราะในรถได้นะครับ รายละเอียดดีมากนะครับ เบสนั้นมีความนุ่มนะครับ ทรวดทรงน่าฟังมากเลยครับ หลังคาร้านนี่สั่นเลยครับ เป็นเบสความถี่ต่ำมากๆนะครับ
On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. Had to stop for the night. There she stood in the doorway, heard the mission bell. I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle, she showed me the way. There was a start of corridor, but I heard them.
โอเคนะครับ ชุดนี้ก็จะ เป็นชุด ยอดนิยมนะครับสำหรับ รถ 4 ประตูในรูปแบบที่ไม่อยากขยับเบาะนะครับ ชุดนี้ครองแชมป์ในเรื่องของการ ติดตั้งเนี่ยเป็นชุดยอดนิยมกันมายาวนานนับ 10 ปี นะครับ ปรีนะครับก็ติดตั้ง ในคอนโซลกลางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ในการวางของนะครับ เรามีการเก็บงาน นะครับให้มีการวางของได้โดยที่ไม่โดนสายไฟเรื่องของปรี นะครับตรงนี้เราไม่ได้ติดกาวไม่ได้ เจาะยึดใดๆทั้งสิ้นนะครับรถสามารถ กลับคืนสภาพเดิมได้นะครับเราสร้างชิ้นงานเข้าไปเพื่อที่จะให้มันมีความฟิตพอดีแล้วก็แน่นมากๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องติดกาวเราก็ไม่ต้อง ใช้น็อตเจาะยึดนะครับอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ks Sound ชลบุรีที่เราพยายามที่จะให้รถท่านนั้น เกิดความเสียหายน้อยที่สุดกับการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับให้สามารถกลับคืนกลับมาในสภาพเดิมได้มากที่สุดนะครับโดยที่รถนั้นไม่ช้ำ นะครับ ปรีจะอยู่คอนโซลกลางแล้วเรามาดู power amp นะครับก็จะอยู่ทางด้าน ใต้เบาะนะครับตัวนี้แล้วก็มีการ นะครับเก็บสายอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวตัวนี้จะมีฝาครอบ power amp ให้นะครับ ฝาครอบเนี่ยจะเป็นสไลด์ 45 องศานะครับทำให้มีการแบบวางเท้าได้โดยที่ไม่เหยียบตัวขั้วแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคว่าเราเหยียบ power amp นะครับเพราะว่าเราปรับมุมองศาให้มีความลาดชันนะครับเหมือนกับ เราได้วางเท้าแบบสบายๆนะครับก็ไม่ต้องกลัว นะครับเราก็มีให้ ลำโพงก็ติดตั้งทั้งหมด4บานนะครับ ตู้ซับนะครับก็เป็นตู้ของ Ks Sound ชลบุรี นะครับก็เป็นตู้ที่เรียกว่าเสียงดีที่สุดในยุคนี้แล้วนะครับเพราะว่า เราพัฒนากันมาเนี่ยเรียกว่าประมาณ10กว่าปีแล้วในเรื่องของตู้ซับวูฟเฟอร์เพื่อที่จะให้ได้เสียงดีที่สุด นะครับเรา นะครับ ติดตั้ง4ประตูเนี่ยเรียกว่าเยอะที่สุดในไทย วันหนึ่ง 3-4 คันนะครับปีหนึ่งเราติดตั้งกันเป็นพันกว่าคัน นะครับเดี๋ยวเราปิดเบาะให้ชมครับ นะครับ เบาะนี้ยังคงเรียบเนียนนะครับ เรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับ ยังคงมีความนุ่มนะครับ สัมผัสยังคงมีความนุ่มนะครับ เบาะด้านหลังไหมเนี่ยครับนุ่มมากเลยนะครับไม่ดัน นะครับ นุ่มมากเลยเบาะอยู่ทรงเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ต้องขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูเบาะด้านล่างกัน บึ้มนะครับเบาะด้านล่างก็ ล็อกเดิมตัวเดิมทุกอย่างนะครับ ลงล็อกกรึบอย่างนี้เลย นะครับตัวนี้ก็ล็อกเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยครับเพียงแค่ดึงออกมาแบบนี้ นะครับตู้ไฟเบอร์กลาสของเรานะครับ ลองมาดูที่ร้านได้มาฟังเสียงถ้าท่านหลายท่านที่ติดตั้งตู้ ตามท้องตลาดเนี่ยบางคนบอกว่าเสียงรู้สึกว่ายังไม่ดีพอลองมาฟังตู้ไฟเบอร์กลาสของทาง Ks Sound ชลบุรีดูนะครับมีความแตกต่างกันแน่นอนหนึ่งแหละในเรื่องของความแข็งแรงนะครับของเราเนี่ย นะครับ แข็งมากนะครับลงไฟเบอร์กลาสกันถึง2ชั้นโดยที่อื่นเนี่ยทั่วไปเนี่ยลงไฟเบอร์กลาสกันชั้นเดียวเรากดไปเนี่ยยุบเลย ดังกรึบกับกรึบกับเลยนะครับของเราเนี่ย2ชั้นหนามากนะครับเพื่อที่จะรองรับ ซับที่มีพลังแบบนี้ แม่เหล็ก2ชั้นแบบนี้ อัดกันเข้าไปเนี่ย ตู้เนี่ยไม่มีทางแตกแน่นอนนะครับตู้เนี่ย นะครับไม่มีทางแตกแน่นอนนะครับตู้เกรดนี้นะครับราคานั้นก็เกือบหมื่นใบหนึ่งนะครับจะไม่เหมือนตู้ตามท้องตลาดทั่วไปใบหนึ่ง 3-4 พัน ยกมือเดียวขึ้น ตู้ตัวนี้ยกกัน2คนนะครับยกกัน2คนหนักมากนะครับ เราพยายามที่จะให้ ได้ตู้ไฟเบอร์กลาสที่แข็งที่สุดนะครับแล้วได้เสียงเนี่ยเรียกว่าทัดเทียมกับตู้ไม้นะครับโดยที่ในรูปแบบที่ไม่ขยับเบาะ นะครับโจทย์คือไม่ขยับเบาะนะครับท่านอย่าเอา โจทย์ไม่ขยับเบาะไปเทียบกับโจทย์ที่ขยับเบาะมันคนละโจทย์กันนะครับ ถ้าท่านมาฟังเสียงท่านก็ต้อง เทียบในรูปแบบที่ไม่ขยับเบาะกับไม่ขยับเบาะนะครับทำยังไงให้ในรูปแบบที่ไม่ขยับเบาะได้เสียงดีที่สุดนี่แหละคือโจทย์ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า ชุดนี้นั้นเป็นชุดโปรโมชั่น ราคาเท่าไหร่ ชุดนี้เป็นชุดยอดนิยมเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลย นะครับที่สามารถฟังเนี่ยเรียกว่าฟังเอามันกันได้นะครับฟังสนุกแล้วก็ฟังไพเราะรอบรถ นะครับแล้วก็ฟัง ในรถเนี่ยก็ได้ด้วยนะครับ ก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับเสียงกลางเป็นของแบรนด์ Exart นะครับ sub bass Exart ทั้งชุดเลย นะครับถ้ากำลังมองหาเครื่องเสียงในแบรนด์คุณภาพ Exart ในอยู่กับบ้านเรามานานมากเลยนะครับไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่ นะครับอยู่มาก่อนผมเกิดอีกนะครับ ฉะนั้น ท่านจงมั่นใจได้เลยครับว่าแบรนด์เนี่ย นะครับอยู่ยงคงกระพันนะครับ แบรนด์ที่จะอยู่ยงคงกระพันได้ขนาดนี้มันต้องเป็นแบรนด์ที่มีในเรื่องของ คุณภาพเนี่ยอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่แบรนด์หน้าใหม่ๆที่แบบ นะครับเพิ่งเกิดมาแล้ว ยังไม่ได้ มีความมั่นคงในเรื่องของแบรนด์บางทีไม่ได้เป็นแบรนด์จริงนะครับส่วนใหญ่แล้ว แปะโลโก้กันเฉยๆ แล้วไม่ได้เป็นแบรนด์แท้ๆ นะครับตัวนี้มันเกิดขึ้นมาโดยตั้งแต่ DNA เลยนะครับ เป็น Exart มาตั้งแต่ DNA เลยนะครับ สะเทือนสะท้านไปทั้งร้านเลยครับ หลังคาร้านนี่สะท้านไปทั้งร้านเลยครับ นะครับไม่ได้ดังอย่างเดียวนะครับเสียงชัดมากๆนะครับ